ฮัลโหล โอ้ว้าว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 ทุกคนว้ายอีกัวน่าทุกคนนี่ โอ้ my god ดูขามันดินี่ปะทะกับเจ้า crocodile จระเข้ยา ว้าวแข่งกันแล้วดูกัดกันดิว้าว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  จอจอจอ งัดเลยงัดเลย จ้า วิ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  โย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  เอ้ยมันกัดมือในปากมันไม่ขยับอ่ะทุกคน นี่ โอเค ว้าวตัวต่อไปทุกคน นี่คือเจ้า elephant เฮ้ย เฮ้ย elephant no ว้าว buffalo เอ้ย elephant Cow cow ว้าว cow ยู มอ มอ อมอ เฮ้ยเฮ้ยมันติดมันติดไปไม่ได้ โอ้โห คลาว คลาว อ๋อ อ๋อ ถูกมันขึ้นมา ฮะ ไปเลย let's go ว้าว โอ้ยมันจะไปกัดตูด ว้าวว้าวว้าว เจอ elephant เจอช้างดีกว่านี่ เจ้าช้างใหญ่ออกไปเลยช่วยหน่อย Help me help me help me ว้าว ดูนี่ดีกว่าทุกคน เอ้ย ไม่ได้ no ปลานีโม่ครับ ปลานีโม่ โย่ โอ้ โอเค bye bye.